เพลง ไตรยางค์ม่วนซื่น ไตรยางค์คืออักษรสามหมู่ หนูหนูจงจำให้ดี อักษรต่ำกลางสูงนั้นมีพยัญชนะทั้ง 44 ตัว ทุกคนจงจำให้ชัวร์ ทุกคนจงจำให้ชัวร์พยัญชนะทุกตัวมีหน้าที่แตกต่างกัน หมู่แรกคืออักษรต่ำ ดูจงจำมี 24 ตัว แบ่งเป็นต่ำเดียว 10 ตัว แบ่งเป็นต่ำเดียว 10 ตัว ที่เหลืออย่ามั่วต่ำคู่ 14 ตัว หมู่สองคืออักษรกลาง อย่าทิ้งขว้างเขามีแค่ 9 ตัว ที่เหลือนั้นมี 11 ตัว ที่เหลือนั้นมี 11 ตัว คืออักษรสูงที่พวกเราต้องจำกัน หนูหนูต้องอ่านทุกวัน หนูหนูต้องอ่านทุกวันจำได้เร็วพลันสุขสันต์ใจเอ่ย